เพื่อนๆทราบหรือไม่ว่านะครับทำไมเราถึงต้องมีการใส่ปุ๋ย นะครับหลายคนอาจจะเอาถามทำไมก็ข้าวไม่งามก็ใส่นะสิ ครับนะครับถูกแต่ถูกไม่หมดนะครับ ครับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคย นะครับ กับสาระดีๆจากชมพูนุชพันธุ์ข้าว วันนี้เราก็มาอยู่ที่แปลงกขสี่สิบเอ็ด แปลงนี้ก็อยู่ที่ หมู่ที่หก ตำบลดอนพะทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี แปลงนี้ก็ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบ ก็จะเก็บเกี่ยวในวันนี้นะครับ เช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเกษตรกรเพื่อนๆชาวนาเราอีกเช่นเคย นะครับเพื่อนๆทราบหรือไม่ว่านะครับ ทำไมเราถึงต้องมีการใส่ปุ๋ย นะครับหลายคนอาจจะเอาถามทำไมก็ข้าวไม่งามก็ใส่นะสิ ครับนะครับถูกแต่ถูกไม่หมดนะครับ วันนี้ก็จะ มาคุยให้ฟัง นะครับ ก็คือเวลาเราเก็บเกี่ยวข้าวออกไป นะครับมีงานวิจัย คือ ข้าวหนึ่งตันนะครับที่ออกไปจากผืนนาของเรานะจะดูธาตุอาหารในดินไปนะครับ ก็คือไนโตรเจนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัม ฟอสฟอรัส สองถึงสาม กิโลกรัม แล้วก็ โพแทสเซียม สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัม นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะติดอยู่กับฟางบ้างถ้าเกิดเราไม่เผาฟางเราก็จะได้กลับคืนมาบ้าง ตัวที่พูดถึง สิบห้าถึงยี่สิบ นี่คือเนื้อปุ๋ยจริงๆนะครับ เนื้อปุ๋ยไนโตรเจนจริงๆแต่ถ้าว่า เราใส่ยูเรียสมมุติว่า สิบห้าถึงยี่สิบ แต่ถ้าเราใส่ยูเรียประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมเราจะได้เนื้อปุ๋ยที่เป็นธาตุอาหารจริงๆไม่ถึงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะทำตารางให้เพื่อนๆดู นะครับเพื่อทำความเข้าใจพอสังเขป หลายๆท่านก็ทราบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าหลายๆท่านเพื่อนหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบ นะครับก็จะทำให้ดูพอเข้าใจกันง่ายๆ
เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะครับ การหา เนื้อปุ๋ยที่เป็นเนื้อปุ๋ยจริงๆในกระสอบปุ๋ยเคมี นะครับ ยกตัวอย่างปุ๋ยยูเรียนะครับ สูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นั่นก็หมายความว่าในปุ๋ยร้อยโลจะมีเนื้อปุ๋ย สี่สิบหก โล นะครับ ถ้าเราต้องการเนื้อปุ๋ย ยี่สิบ โล เราก็จะคำนวณได้ดังนี้นะครับ ยี่สิบ คูณ หนึ่งร้อย แล้วก็ หารด้วย สี่สิบหก นะครับ เราต้องหว่านปุ๋ย ยูเรียลงไป สี่สิบสามกิโลครึ่ง จึงจะได้ ธาตุอาหารที่เป็นเนื้อปุ๋ยจริงๆ ยี่สิบกิโลนะครับ
ผลผลิตที่ เก็บเกี่ยวออกไปนะครับก็ดูดธาตุอาหารออกไปอย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว ก็จำเป็นจะต้องมีการเติมปุ๋ยลงไป นะครับ ก็พืชต้องการธาตุอาหารประมาณสิบหกชนิดนะครับแต่ ช่วงหลังๆมาจะมีการวิจัยพบว่าต้องการประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ชนิดนะครับเอาเป็นว่าเอาข้อมูลเดิมนะครับประมาณสิบหกชนิดนะครับ ก็จะมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม นะครับ เอ็น พี เค หรือว่าไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมก็คือธาตุอาหารหลักนะครับส่วนนั้นก็จะเป็นธาตุอาหารรองนะครับสังกะสีแมกนีเซียมอะไรเนี้ยก็มีธาตุอาหารเสริมอะไรต่างๆนะครับจนครบสิบหกชนิดนะครับ ถ้าพืชขาดตัวใดตัวหนึ่งก็การเจริญเติบโตก็จะไม่ดี นะครับโดยเฉพาะธาตุอาหารหลักที่กล่าวไป นะครับนั่นก็คือเหตุผลที่เราต้อง ใส่ปุ๋ยนะครับ
สนใจข้อมูลข่าวสารและสาระดีๆของทางร้านเราติดตามได้ที่
เฟซบุ๊ก เพจชมพูนุชพันธุ์ข้าว และอีกหนึ่งช่องทาง ยูทูบ ดอนชมพูนุชพันธุ์ข้าว ขอบคุณ